เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมไซเลเซอร์เกมเมอร์
ไอ้ Kimmykung ซึ่งกำลังเข้าจอเมื่อกี้โอเค
<laughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft พี อี
แล้วก็ทองหน่อย
มินิเกม มินิเกม Bed War
เบสวา
นะครับ Bed War
เบส
Bed War
วอก็ได้ บูทลองลงไปข้างล่างสิ
ไม่ไป
เฮ้ย
เซิร์ฟไม่มีเซิร์ฟว่างไปเล่นโซนเงิน
เต๋ มาละขุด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 ตรงนี้
เซิร์ฟเวอร์ก็ชื่อเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี เอา
เดี๋ยวขุดไอ้เหี้ยใครเดินตัดกู
นะครับ ถ้าใครอยากเล่นหรือสนใจเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ พี ให้นะครับ กับพอร์ตด้วย ไม่ต้องมาเล่นมุกว่าพอร์ตคืออะไร หยุด จุด
Let's go
Let's go เฮียเลย
วุดวุด
อยู่ไหนน่ะอยู่ไหน
ไปที่ตรงกลางอ่ะมันจะมีบล็อกแรงแสงเงี้ยขุดลงมา ขุดเรื่อยๆแล้วคุณจะเจอกับเราข้างล่าง
เดินตัดหน้า ทำไมขุดไปได้มะ เอาเอาบักบักบักนั่งติด
ถ้าบักให้กระโดดก่อนหนึ่งรอบ
ถ้า เฮ้ย เซิร์ฟเปิดแล้วว่ะ กูรอเล่น อีกสองคนอ่ะ อีกสองคนถึงจะเซิร์ฟถึงจะเปิด เฮ้ยเอ้ย กูลง หวัดดี แล้วกูลงมาแล้วกูขึ้นไงเนี่ยคำถาม เอา เอาแล้วทำไง ไอ้ทำไอ้ลงไปได้ไงวะน่ะ
นะ
ขุดหินป่ะ ขุดหินแล้วก็
อืม
เดินหน้า
ขุดหินตรงที่มีช่องว่างไปที่มีช่องว่างยืนบนหินแล้วขุดหินใต้ตีน
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไป กูตกไม่ได้ว่ะกูตกไม่ได้ กูตก
ข้างล่างบังหำอันข้างล่าง
ไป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 
อันข้างล่าง
อะไร
กูบอกว่ายืนบนหินที่มีช่องว่างแล้วขุดอันข้างล่างใต้ตีนนั่นใต้ตีน ดื้อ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  let's go เหลือสองคน
ใต้หัว โอ้ย
เหลือคนเดียว
ฮะ ได้ไงได้แล้วใช่ไหม
เหลือคนเดียว
เข้าละ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ชอบสีน้ำเงิน
ก็บอกว่าเมื่อกี้มันเข้าได้อีกคนเดียว
แล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ย
ทับล็อบบี้
ทับล็อบบี้ไม่ได้ ลองดูแล้ว ดูไปนะ ลองนะ มันจะไป shift caps lock เคียอะไรล่ะ มันเกี่ยวอะไรกัน ล็อบบี้ ล็อบบี้เนี่ยมันบอกว่า
เดือ
try try to help กระโดดแต่ตายแม่ง หัวร้อน
Let's go
มา let's go อะไรนะ เฮ้ย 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 ตายแล้วมาอยู่ตรงนี้เลยวะแจม เฮ้ยสองเฮ้ยเซิร์ฟแรกไง อยู่ไหนวะ อ่า เซิร์ฟแรกเลยเลยเยอะอยู่ เข้าไปเลย
ว้าบยิดโด
เซิร์ฟแรก เซิร์ฟแรกจะดูกว้างกว่าเซิร์ฟสองอ่ะ
โอ้เลือดประเทศ
ไม่เข้าใจว่าทำไมตรงนี้มันเป็นแบบที่ที่ให้กดแป้นชื่อว่าเป็นเม็ดวอลอะไรเงี้ยวะ ดูกว้างกว่านั้นตั้งเยอะที่เราอยู่อะ
บูทำอย่างนี้ได้เลยเหรอบูท
ฮะ
เนี่ยแล้วเราจะเป็นสีอะไรเนี่ย
นายกูต้องกดตรงนี้ก่อน หรือมันนี้ก็ได้ เออทางนี้ก็ได้
แล้วตอนสุดท้ายให้
กดอันนี้เอออยู่ที่ไหนค้างแค่นั้นแหละ
โอเคโอเคโอเค
สีเงินสีเงินสีเงิน
อืมเดี๋ยวไม่อันนี้ไว้ใช้ในการ
อ๋อนี่มันปลากวาป่ะ
ตะโกเทียอะไรหัวก็ตกกระแทกเนี่ยมันไม่ใช่ที่ให้เล่นเว้ยแต่ว่าเกิดเอ่อ
<laughs> แต่
จิตวิญญาณลิง
ชื่อจันริงเฮ้ยทำไมกูตก
อ่าไม่ไม่ใช่กางเกงลิงนะครับ
ลิงจักจักป่ะ
เฮ้ย เอ้ยลิงไอ้จะวางก่อ
เฮ้ยมันถือสีเหลืองมันอยู่สีเหลือง
น ไม่ไม่
เฮ้ยคนสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
หน้าขึ้นได้แล้วเฮ้ยจุด
สามสอง
นี่ก็ขึ้นมาได้เว้ย
สองหนึ่ง เชโดโคระ
ตื้อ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 
ตื้อเลสโก เฮ้ยไอยศอยู่ไหนวะ
อยู่
ไอคิมเอ้าทำไมไม่อยู่ทีมเดียวกันวะ
มึงสีเลยวะเนี่ย
สีเขียว
ไอ้
ไอตืส
ตื้อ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  เลย
let's go
let's go ไปตายเหอะบุ๊ด
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เออ ไม่เอาไม่เอาเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
อ้าว
ตื้อ
คิดบอกห้องเรือซะแล้วฮาเล่นมาจ้า
<laughs> กูก็เล่นไม่เป็นมั้ง
แล้วมันเอาอิฐตรงไหนวะเนี่ยเซิร์ฟเนี่ย
คิมดูนี่ทุบทุบเตียงตัวเอง
ครับผม
ถ้าถ้าถ้าเคยเห็นคนทุบเตียงตัวเองแล้วมันแบบมันจะ drop ลงมา แล้วคนอื่นก็จะ
เออแล้วก็ไม่ซ่อนกูเคย บางทีก็ไม่ซ่อนนะบางทีแบบเอานั้นเลย
อะทิ้งเลยอะทิ้งคนอื่นก็ทำอะไรเตียงเราไม่ได้ เย่
บูธแล้วมันเก็บอันนั้นจากที่ไหนอ่ะ
เก็บเลย เก็บอิฐนี่ไง
อืม
เนี่ยอยู่ขวาอยู่ตรงขวาเออตรงนั้นแหละตาไม่ดีอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
จะฆ่าคุณคิมคนแรกเลยนะ
เฮ้ยมีเหล็กตรงนี้ด้วยเว้ย
นะเอ้ามีข้างบ้านนะ ก็เลยรู้อ่ะขนาดกูเล่นก่อนอ่ะ มีด้วยเหรอวะโอ้ ตรงนี้อาจารย์แล้วกูต่อไปตรงกลางเพื่ออะไร
ดูดิ
ทำเพื่อใคร
เก็บดิวะเออไม่เก็บสักที
โอ้เหล็กสิบเหล็กมันใช้เลเวลแรกของนะลืมบอก
มึงจะเดินตัดหน้ากูทำไมกูขุดไม้อยู่ไปไกลไปจริงเลย
ถ้าเก็บอีก ถ้าเก็บอิฐแล้วจะได้เท่ากับหนึ่งเลเวลนะครับถ้าไปเก็บเหล็กอย่างเมื่อกี้มันก็ได้สิบเลเวลนะครับ
แล้วมันก็จะมีเลเวลในการแลกของนะมันจะบอกเลเวลตรงที่การเอ่อ พอจใจกัน
ก็กดไปที่ เอ็ม ซี นะครับแล้วมันก็จะมี
มาเออ
คน ช่างแม่ง แล้วก็อันนี้ครับมันจะเป็นขวดอย่างนี้ใช่ไหมเออกดเรื่องมัน
ตามรวย
แค่นี้แหละ
กดที่ เอ็น พี ซี ปุ๊บอ่าคราวนี้กดรอบเดียวได้เลยเว้ย ทุกทีกดประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบแปดล้านรอบ
นั่นมันแหลก
น้ำมันค้าง
กันบ้านก่อนใครเข้ามาไม่ได้หรอก
อะไรคือขวานใช้เก้าสิบเก้าบวก อี เอ็กซ์ พี วะ
ขวานมันแรงนะตีแรง
อ๋อขวานไดมอนด์นี่วะ สติ๊กทำอะไรได้วะ
ตกหัวมึงเนี่ย ถามคุย สติ๊กทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลเวลพวกมึงไม่สนใจเลยใช่ไหมโอเค
ดูดิเหล็กกูยังไม่ spawn เลยอะเหล็กกู spawn ช้าชิบหายเลย
เหล็กกู spawn ปุ๊บก็โดนโดพอโดนโดปุ๊บมึงก็ไม่ spawn อีกเลย มึงมาจากไหนเนี่ยเหล็กกูต่อหน้าต่อตา
ไอ้เชี่ยแม่งมาแย่งกูอีกแล้วไอ้เชี่ย
สามสิบวิเวทีทอง
มึงมึงมี <laughs> กูมีกูมีสามสิบมึงมียี่สิบหก กากกระจอกมาก
ก็บ่ต่างกันเท่าใดดอก
กระจอก
หลูเล็กนะป่อที่ แน่แน่ดูเล็กกูอีกแล้วอี
กูไม่ได้เลยเนี่ย
เหี้ย
นั่นไงไอสัตว์ไอ้เชี่ยแม่งเหล็กสปาแม่งมาเลยอีดอกออกไปเลย ของของฉันแค่คนเดียว ได้ยังยังไม่ได้เลยเนี่ยเหล็กโดนโดไปเมื่อกี้ มันสปามาโดเลยนี่หว่าไอสัตว์
<laughs>
เอาปกระจกมาทำไมวะ
มึงหลีกไป
อ้าวทำไร
หลีกไปดิหวือ
มันเอาเหล็ก
รีบออกไปบานวงเออนั่นแหละไม่มีใครไม่ต้องมีใครเอา
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะ
เออ <laughs> ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเมื่อกี้มันแค่ความตกใจนะฮะ
พรุ่งนี้ <laughs> มึงตายแน่นอน
เอ้ยหลีกไปบานวง
นั่น นั่นไง โดนแล้วโดนแล้วไปแล้ว
ขอโทษครับ
ลาก่อน เมื่อกี้ผมก็เออไม่ใช่ผมสีคนคิมนะครับได้พูดคำเย้ได้เหล็กเป็นอันแรกรู้สึกดีใจนะ
เฮ้ยตื้อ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  let's go
ทำไมเขามีดาบอะไรกันหมดแล้วแล้วกูยังไม่ได้มีอะไรเลย
แย่งได้ นี่ perfect ไหมล่ะคุณ แผนการนี้เขาเรียกว่ากูจะเก็บคนเดียว
มีห้าสิบสองอันแลกดาบหินได้แค่หนึ่งอันนะ แล้วก็
ขุด
ชุดเกราะ
ขุดบล็อกเหล็กกลับบ้านได้ปะน่ะ
นี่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 อ่าแค่นี้แหละ อืม มีกางเกงใส่รู้สึกไม่โปนะ คืออะไร เฮ้ยสปามันสักทีดิเหล็กสปาเช้าอ่ะ ได้ดาบหินแล้ว
เฮ้ยกวางขุดขุดกวางอ่ะ <laughs> อย่ามาแย่งเลยกู
มีสีอะไรอ่ะ
สีฟ้ามีการขุดปุ๊บกวางต่อไอ้สัส กูมีเยอะไม่ต้องกลัว
อยู่สีฟ้าไหม
จึ๊บ อ่า
จะไป จะไปหา
อย่าแย่งไอ้สัสแก
ขึ้นมาแล้วมีอะไรวะคือนั่นดิกูขึ้นมาทำหอกอะไรเนี่ย เอือลงอย่างง่ายขึ้นอย่างยาก
อะไรวะทำไมวางบล็อกตรงนี้ไม่ได้วะ
อย่ามาลุมกูเฮ้ยดูดิ เออตาย ไม่น่าทำเลย
เฮ้ยมีการอย่างนี้ด้วยวิธีการบล็อก การบล็อกเกิดอะ ใครทุบใครทุบกระจกกูพ่อมึงตาย
ไอ้เชี่ยแม่งไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนี่เอาบล็อกอะไรไปหมดเลยอะดูดิกูไม่มีอิฐอะไรให้เก็บเลยเนี่ย ออกไปดิ ไปเก็บทองเฮ้ยเซิร์ฟนี้มัน
เฮ้ยมันไปตรงกลางกันหมดเลยนี่หว่าก็ว่าทำไมไม่มีใครอยู่กูเลย
ก็มึงเป็นคนไม่จำเป็น
เฮ้ยตก
<laughs>
เออโคตรเฟล
ละก่อนวิ่งออกไป
เฮ้ยที่พวกมึงทำไม
ทองทองทองแบบร้อยยี่สิบ
เลขของกูดิเว้ย
สี่สิบ
ไอ้บูทบักอะบูทบูท
อะไร
ไม่เห็นกระจก
แม่นกระจก
ไม่เห็นพวกกระจกหรือหญ้า
ละก่อย หื
เอ้าทำไมด้านนี้ไม่เห็นวะ
ม
what the fuck
เหล็กเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เหล็กดิวะ
เดินอยู่ดีก็ปิ๋วตก
ทองเพียบ อือหือรวยกันเลยทีเดียว เมื่อกี้กูเผลอไปตบใครไม่รู้ตกตกไปไหนไม่รู้ละ
เฮ้ยอย่าขุดบล็อกดิแล้วกูจะไปยังไงล่ะ
ได้ดาบเหล็กมาแล้วจ้า
ไอ้ห่าทีนี่ขุดบล็อกออกแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย ขุดจริงใจจริง <laughs> ขุดออกได้จะมันจะแดฮะก็กระโดดมาได้อยู่ดี
ชวบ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  เฮ้ยทำไมกดกดแล้วมันไม่ใส่ให้เออใส่เองก็ได้วะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครมา เฮ้ยสีฟ้าแม่งมาเลยสัตว์ มา
กูไม่มีบล็อกอะไรเลย what the fuck
เตียงกูอีดอกออกไป
สีเขียวเตียงกูทำลายแล้วนะ
โอ้ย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 ยังยัง ใจสู้กูสู้โซละโซละเหรอโซละ
สีฟ้ายังอยู่ฮะ อา โอ อี
นั่นมันซุยรู ตายจ้า บอกแล้วอย่ามาเล่นกับพี่
ใครขึ้นมากูตกลงอ่ะ บอกเลย
ออกไปออกไปออกไปอ้าว
วุฒสีทองได้เท่าไหร่วะ
ออกไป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 
วุฒสีทองได้เท่าไหร่ วุฒ วุฒ
ยี่สิบ
นอสีทองสปาอย่างเดียวอะคือขึ้นมาตบรัวๆ
ทำอะไรกูไม่ได้ละสิกูขังมันไว้ด้านในนั้นน่ะดูกูดิกูกูขังสีเหลือง <laughs> แล้วกูทุบอย่างมาแล้วนะ
ถ้ามันขุดปุ๊บมึงก็วางต่อ
มันไม่มี pickaxe อะประเด็นอะ
ขุดได้ไงแต่ขุดช้าไงแต่ถ้าขุดปุ๊บก็วางต่อโคตรเซียนสูตรเนี้ย ตื้อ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  let's go
ทำอะไรไล่ของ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 เรียบร้อยจ้า ถ้า อ่ามันขุดจริงด้วยยศ
ไอ้กี้กะรีไอ้สีเขียว ไอ้สีเหลืองหาเรื่องละป่อขิ้งหยัง
เออสีเหลืองแม่งมาบุกว่ะ
อืมหาเรื่องฮะอยู่คนขิ้งไหนเออกูตาย let's go กันเลยทีเดียว
จริงเลย กระจอกว่ะ
เมื่อกี้พูดเหนืออย่างโหดเลย
กระจอกว่ะ แค่นี้
ใคร ใครไม่ขังเพื่อนกูไว้ในบ้านวะ
มึงอยู่สีเหลือง
เดี๋ยวเพื่อน
เอ้ยมึงอยู่สีฟ้าใช่ไหมแล้วกูขังเพื่อนมันตอนไหนไอ้สัสเมื่อกี้สีเหลือง
มึงดูดิ มึงดู ขังตัวเอง
ขังเติมไม่ด้านไหน
ตรงกลางมีบล็อกเหล็กป่ะบุ๊
ตรงกลางไม่มีมีแต่บล็อกทองซึ่งให้เยอะมาก
เฮ้ยขอบตรงนี้ก็มีกูไปรอต้องข้างบนตั้งนานว่าแต่ว่า
เอาเอาอาหารมันกินก่อนรับประแดก
อาจารย์
เรียบร้อย
เฮ้ยเอาจริงดิเอาเอาจริงดิเอาจริงดิอืมตกไปซะ
กูปกป้องบ้านอย่างโหด
อีเหี้ย โดโด โดดีโดดีโดดีโด
เห็นนี่หลัง
เฮ้ยกระโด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 ไปไกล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 โอ้ยโดนโดน
แล้ววันนี้
ไปไกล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 ใครไม่มาขุดตรงกลางแล้วน่ะ ขุดทางกลับเฉย
เออแล้วใครไม่ขุดอะไรตรงนั้น
เออไม่เข้าใจเหมือนกัน
สีเงินเหรอวะอ๋อขุดทางสีเหลืองโอ้เอ้ยสีเหลืองมันเกรียนว่ะขุดกูอนุญาต
ตื้อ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  let's go
มาเลสโก้อะไรนะ
สีเหลืองมันเกรียนมันเกรียนเหรอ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 
ลุ่มเหลืองป่ะลุ่มเหลืองป่ะ
ฮะ อย่าอย่าพูดอย่างนั้นบุ๊ทมึงคิดว่ากูอยู่เกาะใครตอนเนี้ย ตีกับเอ็กกี้สีเหลืองเลยเนี่ยเออโด
มาทำไมมาทำไมโซล่าโซล่ามาทำไมโซล่าโซล่าไปไปกูมีดาบเหล็กนะ
อืม ใช่ใช่ที่ชื่อเอาอีกปะ
มึงยังจะเล่นตายจ้า
เฮ้ยกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจจะขุดบ้านมึงจริงๆนะเว้ยกูแค่จะทำให้มึงตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้ เชื่อกูดิ
อะไร
เรียกคนชั่วงั้นอ้าตก เกือบไปแล้วนะจ๊ะสาวน้อยนะจ๊ะ
มันนะแจ้นะแจ้อะไรล่ะออกไป
ตื้อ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  let's go เฮ้ยจะทำอะไรกู
<laughs> ยังจะพูดตื้อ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  let's go
เอ้ยเจ๊
ทำไมทำไมเหล็กสปาวน้อยจังไม่มีใครเก็บนะ เออเหล็กมาแล้วอือหืออร่อย
เฮ้ยเอ้ยไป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  อ้าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ตอนนี้กันบ้านโคตรแน่นบอกเลย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอ้ยไอ้พี่
<laughs> ตกตายลาก่อน
ไอ้กี้โคตรโหด
อะไรวะอีกกี้อีกกี้อะไร
โอเคไม่เอาสิ
<laughs> คุณยศเริ่มบ้านะ
ไอ้กี้ยังโคตรโกงเดี๋ยวแป๊บนึงที่ขุดเอาอะไรบ้างวะที่ขุดใช้เท่าไหร่วะเนี่ย
ใช้แปด
เคแจ่มแจ๋วกันเลยเคที่ขุดหนึ่งส่วนที่เหลือสิบห้าอันกูขอบล็อกหมดเลยแล้ว
โอ้ยแม่งมีคนวอคนวอโซล่าโอ้ตายไม่ของกู
แล้วกูไม่ได้เตรียมดาบไปตีเอ็กกี้เลยชิบหาย
เฮ้ยออกจากเกมแล้วว่ะ เชเต้แพ้แล้ว
แต่สีเหลืองกับสีฟ้า ไอ้หาเอ็กกี้แน่นอน หิมะหรอตีหิมโต๊ะแหละบอกเลย
แพ้จนได้
ไม่ได้เด็ก
ไอ้เหี้ยแพ้ไม่ เฮ้ยแพ้ยศจนได้
สีฟ้ามีสามเว้ยสีเหลืองแล้วนะ
ไอ้เหี้ยโคตรโกงอ่ะ
เฮ้ยกูขอได้ไหม
โคตรยศโกงเหลือเกินนะครับ
นั่นแหละบวกยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี นะเจ๊
คุณที่เล่นไม่เสร็จนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ
แล้วกูมาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง
ลาก่อยทุกคน
จุดจุดที่เอ็กกี้เต็มตัวอยู่บ้านอ้าว
เย่
เฮ้ยข้างบนนี้มีทองตกสองอันเว้ย
เล่นเสร็จยังเนี่ย